มาแล้วครับ ขบวน 260 นะครับ มาในเวลา7โมง18 นาทีนะครับ ต้นทางน้ำตกปลายทางธนบุรีนะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะว่าเข้ามาเรื่อยๆนะ
เออแดงๆ
นี่เต้น
ขาลงครับเดี๋ยวเอาสองฝั่งสองไม้นะครับ
พาไปพื้นที่ อ่อนไอ้เหี้ยสัตว์เหี้ยคุณบอสลงตีผมลงสิแม่ออกไปดิเฮ้ยนั่งรอสบายปะก็ไม่เช็ดละ
เกิด เวอร์เต่า
เฮ้ยลุงบิ๊กลุงบิ๊กครับวันนี้ลุงบิ๊กมา
เอาซ่อมนับสี่สามศูนย์ห้าเฮ้ย เฮ้ยอาซ่อมนะสี่หนึ่งสามห้าเด็กซึกเอี่ยวเบาๆไปแล้ว
แม่เด็กเสื้อเหลืองมอง เด็กสีเขียวมองไปเถอะ
สองสองหกศูนย์ครับเดินทางไป
เทพ เลือดไปกรุงเทพ
กรุงเทพธนบุรีไปแล้ว ขอให้เดินทางให้ปลอดภัยนะครับผม